สัปดาห์นี้จะพาไปพบกับ
กิจกรรม โครงการปลูกข้าววันแม่ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกิจกรรมวันพัฒนาวิทยาเขตกำแพงแสน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยร่วมกันปลูกไม้ป่าให้ดอก เพื่อรองรับนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเราจะเป็นองค์กรแรกที่นำหน้า concern ในเรื่องโลกร้อนใบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ประกาศความเป็นกลางทางคาร์บอนขึ้นมา และก็จะดำเนินการให้เป็นรูปธรรมและก็สำเร็จเป็นตัวอย่างให้ได้ภายในปีคศสองพันสามสิบห้าครับ การทำนานะหรือว่าการปลูกข้าวเนี่ย ถือว่าเป็นวัฒนธรรมไทยนะครับ
วันอาทิตย์นี้เวลาเที่ยง สี่สิบห้า นาที